มาแล้ว พระเอกดังเคลียร์ประเด็นคู่รักหมดโปร ไม่หวานโอเวอร์เหมือนเมื่อก่อน ก่อนหน้านี้ หากยังจำกันได้แฟนเพจเจ๊มอย 108 ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาระบุว่า เอ๊ะ คู่รักหวานเวอร์ เขาไม่หวานหวีดกันแล้วเหรอ ไม่กดไลค์ถี่ยิบละรา แฮชแท็กบางอันหายไปละนะ ซึ่งชาวเน็ตหลายๆคนต่างพุ่งเป้าไปที่คู่รักพระเอกดังอย่าง ตงตงกฤษกรกนกธร และสาว เบสรักวนีคำสิงห์ เพราะหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของทั้งคู่นั้น ก็ห่างหายจากการโพสต์ภาพคู่ไปสักระยะ แต่ไม่นานหลังจากเป็นข่าว ทั้งคู่ได้ควงกันไปดูบอลที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ล่าสุดวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 หนุ่มตงตงได้ออกมาเผยว่า คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถห้ามใครเขาเขียนได้ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น เราไม่สามารถขอร้องอ้อนวอนเขาได้ ว่าไม่ใช่เราอย่าพูดอย่าพิมพ์เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ คือการที่เราต้องจับมือแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันแค่นั้นเอง